สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรื่องเล่านักเดินทางเราออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แก้งสนามนางนะครับ เราอยู่ร้านนะครับก๋วยเตี๋ยว และอาหารตามสั่งนะครับ เจ๊เทียน แล้วก็ยังมี ขนม ก้อนนะครับอันนี้ไส้หวาน โอ้โหอร่อย นี่ครับสุดเด็ดเลยนะครับ ร้านนี้พลาดไม่ได้เลยครับอยู่ตรงหัวมุมเลยนะครับก่อนที่จะเลี้ยวเข้าชัยภูมินะครับ ทางนี้เลี้ยวไปบัวใหญ่ศรีดา ครับทางนี้เข้าไปบ้านเหลืองอำเภอคงตรงนี้แก้งสนามนางนะครับก๋วยเตี๋ยว นี่ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เจ๊เทียน เด็ดครับแอปโป ข้าวผัด
อร่อยและได้เยอะ
สุดยอดมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เรื่องเล่านักเดินทาง วันนี้ฝากไว้ด้วยครับ เจ๊เทียนแก้งสนามนาง บาย